ท่านบอกว่าโยนิโสมนสิการกับตัววิปัสสนามันไม่ได้แยกกัน โยนิโสมนสิการเกิดขึ้นขณะจิตใดวิปัสสนาก็เกิดขึ้นใน ขณะนั้นอ้าว อย่างเรายกส้นเท้าขึ้นมาก่อนจะย่างสติมาที่ ยกแล้วพอย่างเคลื่อนเท้าไป เคลื่อนปุระโตอภินิหาโรแปลว่าเคลื่อน จับความรู้สึกไปดูอาการไหวหรือการเคลื่อนของเท้ายกขณะหนึ่ง ย่างขณะหนึ่งคำว่ารู้ยกขณะหนึ่งคือตัววิปัสสนา รู้ย่างขณะหนึ่งนั่นคือตัววิปัสสนาเพราะรูปไม่เที่ยงมันจึงยก เมื่อยกแล้ว ก่อนจะย่างสติต้องมาก่อนเพราะสติมาแล้วพอย่างเคลื่อนเท้าไป ขณะยกดับไปขณะย่างจึงมีเป็นคนละขณะกัน ตัววิปัสสนาคือตัวรู้มันแยกระหว่างขณะเก่ากับ ขณะใหม่ขณะเหยียบนั่นเป็นรูป ขณะหนึ่ง ขณะยกก็เป็นอีกขณะหนึ่งคือเหยียบกับยกมันทำพร้อมกันไม่ได้ที่ยกแสดงว่าขณะเหยียบดับไปขณะยกจึงมี พอยกแล้วก่อนที่จะย่างสติต้องมาก่อน มาที่ส้นเท้าที่ยกอยู่ พอสติมาแล้วพอย่างพอเคลื่อนเท้าไปขณะยกดับไปขณะย่างจึงมี นี่คือรูปไม่เที่ยงอยู่ ถ้าเที่ยงก็อยู่กับที่เคลื่อนไหวไม่ได้ที่มันเคลื่อนไหวแสดงว่าขณะยกดับไปขณะย่างจึงมี นี่คือรูปไม่เที่ยงนี่คือตัวกรรมฐาน แต่ตัวปัญญาที่มารู้อาการของกายเคลื่อนแต่ละขณะยกขณะหนึ่ง ย่างขณะหนึ่ง เหยียบขณะหนึ่งความรู้แต่ละขณะต่างหากเป็นวิปัสสนา เจริญวิปัสสนาก็มาเจริญตัวปัญญา ปัญญาไปเห็นรูปเดินปรากฏโดยความไม่เที่ยงนะ เพราะโยนิโสมนสิการคือการตั้งใจถูก เมื่อตั้งใจถูกผลของการปฏิบัติมันก็เกิดขึ้นนะญาติโยมนะ พอย่างอ้าว พอย่างไปแล้ววันนี้ก่อนจะหย่อนเท้าลงเหยียบนี่โยนิโสมนสิการมาแล้วสติมา พอหย่อนเท้าลงเหยียบที่เราบริกรรมว่าหนอนะลองเท้าแตะพื้น ขณะย่างดับไปขณะเหยียบจึงมี ตัวปัญญาที่มารู้ขณะเหยียบนะตอนที่บริกรรมว่าหนอนะ ขวา ย่าง หนอ คำว่าขวานี่ยกส้นเท้าขึ้น ย่างเคลื่อนเท้าไป หนอแตะพื้นไปเหยียบนิ่งก่อนนะเราฝึกปฏิบัติใหม่ๆต้องใจเย็นๆนะ อ้าวสติน้อมมาเท้าซ้าย พอเท้าซ้ายเนี่ยมันพร้อมที่จะยกแล้วพอสติมาแล้วก็น้อมความรู้สึกไปพร้อมที่จะย่าง บอกว่าซ้ายยกส้นเท้าขึ้น พอยกส้นเท้าขึ้นฟับขึ้นมาเนี่ย อ้าวขณะเหยียบมันก็ดับไปขณะยกจึงมีหมายความว่าเหยียบกับยกมันทำพร้อมกันไม่ได้ เป็นคนละขณะกัน นี่คือรูปไม่เที่ยง แต่ปัญญาที่มารู้อาการของเท้าที่เรา ยกขึ้นมาความรู้นี่ต่างหากเป็นวิปัสสนา และตัวยกนะเป็นตัวกรรมฐานเป็นอุบายวิธีการ จึงเอาสองศัพท์มารวมกันเข้าเรียกว่าวิปัสสนากรรมฐานแปลว่าอะไร แปลว่า อุบายทำให้เกิดปัญญาคือยกนะมันเป็นอุบายทำให้เกิดปัญญา